เข้าไปยังหน้าเริ่มต้นระบบคลาวด์ของ Testo Saveris และทำการลงทะเบียน เลือกประเทศของคุณ เลือกภาษาและใส่อีเมลของคุณพร้อมตั้งรหัสผ่านในการเข้าระบบ กดยอมรับข้อกำหนดและเงื่อนไขและกดปุ่ม Registration เพื่อลงทะเบียน ไปยังกล่องข้อความเข้าในอีเมลและยืนยันการลงทะเบียน สามารถกดลิงก์เพื่อเข้าสู่หน้าล็อกอินระบบคลาวด์ของ Testo ได้อัตโนมัติ ใส่อีเมลของคุณและรหัสผ่าน คุณจะสามารถเข้าสู่ระบบได้ในทันที